ฉันก็อยากเล่น
ฮะ นี่น้องเกมนี้ไม่เหมาะกับเธอเธอไปเล่นเกมปลูกผักนู่นไป เธอเล่นจริงๆเหรอ นี่น้องเกมนี้ค่อนข้างซับซ้อนนะเกมนี้ต้องสร้างป้อมปกป้องดวงดาวแล้วก็สร้างฐานทัพกลางจากนั้นก็สร้างยานอวกาศของตัวเองกับกองกำลังของตัวเองจากนั้นก็ต้องโจมตีศัตรูคู่ต่อสู้
ไอดีคืออะไร
ไอ้นี่ก็คือชื่อที่เราใช้เล่นเกมอ่ะอ๋ออย่าใช้ชื่อจริงนะ เอ้ยบ้าจริงอ่ะ ใครทำลายฐานทัพฉันเนี่ย
ไม่รู้สิ ชื่อ เอ บี ยู
โจมตีกลับโจมตีกลับโจมตีกลับให้เขารู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร
เฮ้ย ข้างๆข้างๆ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โจมตีเขาตามเขาไปสิได้ละ ซ้ายซ้าย
ตามไม่ทันเลยอ่ะยานเขาเร็วมากไปแล้ว
โอ้ยให้ตายสิ
เฮ้ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
แพ้ละ สามนาทีถูกเอ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
บี ยูโจมตีสักกระจุยเลยอ่ะ เฮ้ย เออเอ๊ะ ตำแหน่งของ เอ บี ยู อยู่ในคอมร้านเรานะ
ฮะ
เฮ้ย
ฮะร้านเราเหรอเฮ้ยยังไง
ยังไงกัน
ใครคือ เอ บี ยู
เอ บียู
ใครกัน เอ บี ยูไหนเป็นใครอยู่ไหนฮะ
ไหนใคร ใคร ไหนไหนอยู่ไหน
นายเป็น เอ บี ยูใช่ไหม
ไหนหรือเปล่าฮะ
เป็นนายไหม
ไหนหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่เว้ย
เอ บียูฉันจะหานาย
ไม่รู้นะ
เฮ้ย เฮ้ย เอ บี ยู
มีอะไรไหม
เฮ้ย เอ บี ยู เอ บี ยู น้องสาวฉันน้องสาวฉันเป็น เอ บี ยู น้องสาวฉันเป็น เอ บี ยู จะใครอีกล่ะ
ฮะโอ้โห
คนบนดาวเคราะห์นี้แม้ว่าความรู้ยังไม่พอแต่จินตนาการไม่เลว เกมนี้ได้ถูกออกแบบตามวิทยาศาสตร์ดี
เฮ้ยโอ้โห เธอสุดยอดมากเลย การแข่งเกมสู้ดวงดาวต้องพึ่งเธอแล้วจากนี้น้องจะให้ฉันทำอะไรก็ทำให้หมดเลยไม่ว่าพูดอะไรฉันจะเชื่อฟังทั้งหมด
เชื่อฟังฉันหมดเหรอ งั้นฉันจะเป็นผู้สั่งการทีมสายฟ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นผู้สั่งการเหรอ
ผู้สั่งการเนี่ยนะ
โห
มีปัญหาไหม
ไม่มี